จากที่ได้มีโอกาสไลฟ์ผ่านหน้าเพจของ Audiophile Videophile นะครับเรื่องลำโพง Audio Space นะครับ แอล เอส สาม ห้า เอ นะครับก็ผมก็ได้รับคำถามจากนักเล่นที่สอบถามกันเข้ามานะครับก็เลยถือโอกาสว่า วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องลำโพง BBC แอล เอส สาม ห้า เอ กันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เอ่อเรื่องแรกก็คือเรื่องของราคาแพงนะครับคือผมผมมองว่าในแง่ของกระแสที่เกิดขึ้นนะครับของลำโพง BBC แอล เอส สาม ห้า เอ นะครับมันเป็นช่วยสร้างกระแสให้ลำโพงใครที่ครอบครองลำโพง BBC แอล เอส สาม ห้า เอ เมื่อก่อนนะครับตั้งแต่ยุคแรกๆนะครับสามารถขายออกในราคาที่แบบไม่ขาดทุนนะครับคือสามารถ บางครั้งเนี่ยขายได้ราคาแพงกว่าที่ซื้อนะครับหรือว่าเผลอๆก็ ราคาเดิมอย่างนี้ครับแต่ว่าในแง่ของค่ามองของในแง่ของค่าความเสื่อมทางบัญชีแล้วนะครับผมมองว่าลำโพง BBC แอล เอส สาม ห้า เอ เมื่อก่อนนะแพงกว่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามองตั้งแต่ช่วงปีที่เล่นที่ซื้อนะครับถ้าเกิดหักค่าเสื่อมทางบัญชีแล้วเองครับปัจจุบันนี้เองถ้าเกิดลำโพง BBC แอล เอส สาม ห้า เอ เมื่อก่อนขายไม่ควรขายที่ราคาแพงกว่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับแต่ว่าด้วยกระแสของ BBC แอล เอส สาม ห้า เอ ณ ตอนนี้เองทำให้ลำโพงมือสองเองราคาแทบไม่ตกเลยนะครับถือว่าใครใครมีนี่คือเป็นเหมือนขุมทรัพย์เลยนะครับสามารถขายราคาแพงได้ครับแต่นั่นคือเป็นเรื่องของความพึงพอใจระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายนะครับผู้ขายจะตั้งราคาอะไรก็ได้นะครับถ้าเกิดผู้ซื้อพอใจจะซื้อก็ถือว่าโอเคจบกันนะครับผมส่วนลำโพง BBC แอล เอส สาม ห้า เอ ยุคปัจจุบันนี้เองนั้นต้องมองว่าราคาเนี่ยมันก็อาจจะแพงขึ้นเนื่องจากตัววัสดุนะครับเรื่องของค่าแรงค่าประกอบอะไรหลายอย่างที่มันไม่ได้แบบเหมือนเมื่อก่อนครับนั่นคือเป็นเหตุผลที่ไม่ทุกคนมองว่าราคามันรู้สึกว่ามันจะแพงเกินไปนะครับแต่ว่าผมก็ถือว่า มันก็โอเคก็คือแฟร์ๆทั้งสองฝ่ายนะครับเพราะว่าต้นทุนมันก็ไม่ได้ ถูกเหมือนกับเมื่อก่อนใช่ไหมครับแล้วก็ทุกอย่างก็มีการทำขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ผมมองว่า โดยศักดิ์ศรีแล้วนะครับลำโพง BBC แอล เอส สาม ห้า เอ นะครับที่เราพูดเฉพาะลำโพงที่ได้ BBC License นะครับทุกยี่ห้อเองนั่นเองไม่แทบไม่ได้มีใครด้อยกว่าใครเลยนะครับเพราะถือว่าโดยโดยเงื่อนไขของ BBC License เองนั้นเราถือว่าเราสามารถที่จะเชื่อถือในคุณภาพของลำโพงแต่ละยี่ห้อได้เช่นกันนะครับไม่ว่าจะซื้อยี่ห้ออะไรก็ตามแต่นะครับเมื่อไหร่ที่ได้ BBC License เองนั้นถือว่าโอเคสามารถเชื่อถือได้ว่าเสียงที่ได้รับเองนั้นก็คือแทบไม่ได้ คุณภาพนะครับถือว่า มีดีกันทุกยี่ห้อนะครับส่วนใครจะชอบยี่ห้อไหนคือเลือกซื้อยี่ห้อไหนเองก็คือเป็นอีกเรื่องนึงว่าเราชอบหรือชอบในเสียงของยี่ห้อต่างๆเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าโดยโดยที่เรามองถึงเรื่องของคำว่า license นะครับลำโพงทุกยี่ห้อที่ได้ BBC License นะครับเรื่องของคุณภาพเสียงเองนั้นเราสามารถเชื่อถือได้ทุกยี่ห้อนะครับแต่ว่าเราจะเลือกซื้อยี่ห้ออะไรเองนั้นขึ้นกับความชอบแล้วก็ราคานะครับเพราะว่าลำโพง BBC License หน้าตัวเองถ้าเป็นลำโพง BBC แอล เอส สาม ห้า เอ นะครับราคาก็เกินแสนเท่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดที่ ถูกกว่ายี่ห้ออื่นก็คือเรื่องของลำโพง Qualcomm นะครับ แอล เอส สาม ห้า เอ นะที่เริ่มต้นที่ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่ ห้าพัน บาทนะครับ ส่วนเรื่องของกราฟที่ผมอ้างในทางไลน์นะครับบางคนก็บอกว่าสามารถเปิดเผยได้ไหม ผมก็ต้องออกตัวว่าผมไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้นะครับถือเป็นความลับของทางโรงงานที่เขาขอร้องมาเขาสามารถส่งกราฟให้ผมได้แต่ห้ามผมเปิดเผยข้อมูลนะครับ ทีนี้ที่สอบถามมาว่าเออถ้าเกิดผมไม่เปิดเผยข้อมูลมันก็จะน่าเชื่อถือได้หรือเปล่านะครับผมว่าเรื่องนี้คือมันก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละท่านนะครับคือเอาง่ายๆนะครับ เรื่องกราฟนะครับไม่ยากครับใครที่มีลำโพง BBC เอส สาม ห้า เอ เมื่อก่อนนะครับก็ สามารถเอาลำโพงครับไปวัดทางกราฟนะครับก็คือทางห้องแลบแล้วก็พอร์ตกราฟออกมาการตอบสนองความถี่ต่างๆนะครับแล้วก็เอาลำโพง BBC เอส สาม ห้า เอ รุ่นใหม่ๆก็ไปพอร์ตกราฟนะครับก็เอากราฟสองกราฟมาเปรียบเทียบกันเราก็จะเห็นแล้วว่ากราฟแต่ละ ยี่ห้อนะครับแต่ละรุ่นเองอ่ะกับเมื่อก่อนกับปัจจุบันนี้เองอ่ะมันก็แตกต่างกันอย่างไรใช่ไหมครับซึ่ง ไม่ใช่เรื่องยากที่จะค้นหานะครับหรือว่าการทำเรื่องนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ง่ายมากปกติมากคือถ้าเกิดเราต้องการที่จะอยากจะรู้นะครับแล้วก็ใครมีลำโพง BBC เอส สาม ห้า เอ เมื่อก่อนนะครับก็สามารถเอาไปพดกราฟแล้วก็เอาลำโพงรุ่นใหม่ไปพดกราฟเทียบก็จะเราจะรู้ว่าความแตกต่างของลำโพง เมื่อก่อนกับปัจจุบันเองเนี่ยต่างกันอย่างไรครับคือผมต้องบอกก่อนว่า โดยเงื่อนไขของการทำลำโพงนะครับ BBC เอส สาม ห้า เอ เขาไม่ได้กำหนดทุกเงื่อนไขต้อง ปฏิบัติตามทุกข้อนะครับมีบางอย่างที่สามารถที่จะ คนผลิตลำโพงสามารถเลือกใช้ได้อย่างอิสระนะครับไม่ว่าเรื่องของตัววัสดุภายในบางอย่างนะครับเรื่องของตัวสายเรื่องของขั้วลำโพงนะครับนั้นบางครั้งเราเห็นว่า ลำโพง BBC เอส สาม ห้า เอ บางยี่ห้อขั้วลำโพงเป็นแบบ single wire บางยี่ห้อเป็นแบบ bi-wire นะครับมันก็ขึ้นอยู่ว่าความพึงพอใจของผู้ผลิตณปัจจุบันนี้เขาจะเลือกทำอย่างไรใช่ไหมครับอย่างเช่นลำโพงเอ่อ Sterling นะครับ เอส สาม ห้า เอ ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับ เปรียบเทียบกับลำโพง Foncon เอส สาม ห้า เอ หรือ Autospace เอส สาม ห้า เอ เสียงก็จะแตกต่างกันทั้งทั้งสามรุ่นสามยี่ห้อนี้ครับ เอ่อ Sterling เองนั้น เอส สาม ห้า เอ นั้นเสียงร้องจะออกนวลๆกว่าคือจะไม่ค่อยชัด มากนักนะครับแต่ว่า ลำโพง Foncon เอส สาม ห้า เอ หรือ Autospace เอส สาม ห้า เอ เองเสียงร้องจะกระจ่างกว่านะครับแต่เรื่องของความอิ่มของเสียงเองนั้นก็แทบจะไม่ได้เป็นประเด็นนัยสำคัญมากน้อยว่าเอออะไรจะเด่นกว่าหรือน้อยกว่าแต่เรื่องของความนัวความชัดแล้วเองอะ Foncon กับเอ่อเอ่อ Autospace นะครับ เอส สาม ห้า เอ กระจ่างชัดมากกว่าตัว Sterling นะครับผมทีนี้แต่ละยี่ห้อก็จะมีจุดเด่นจุดด้อยแตกต่างกันไปนะคือบางบางยี่ห้ออาจจะเด่นเรื่องนี้จะด้อยเรื่องนี้ก็แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีนัยยะสำคัญว่ามันจะแตกแตกต่างกันมากมายจนแบบโอ้โหแบบเห็นข้อแตกต่างกันเยอะนะผมมองว่าลำโพง BBC เอส สาม ห้า เอ นะครับยุคใหม่ๆเองนั้น เสียงมันอาจจะไม่ได้เหมือนยุคเก่าๆนะครับอย่างแรกคือความกระจ่างชัดเองรุ่นใหม่มันจะกระจ่างชัดมากกว่านะครับแต่ว่าเรื่องของความอวบอิ่มความอิ่มของเนื้อเสียงเนี่ยเป็นเสน่ห์เหมือนเดิมคือเสียงร้องยังมีเสน่ห์อยู่เหมือนเดิมนะผมกล้า รับประกันเลยว่าในเรื่องของเสียงร้องเองนะคือลำโพงนะครับ เอาราคาที่ ถึง สองแสน แล้วกันนะครับ ผมนั้นไม่มีเห็นลำโพงไหนที่ให้เสียงร้องได้ดีกว่าลำโพง BBC เอส สามสิบห้า เอ นะครับในแง่ของเสียงร้องนะครับผมว่าเสียงร้องของลำโพง BBC เอส สามสิบห้า เอ นั้นมีเสน่ห์มากๆนะครับซึ่งหาลำโพงยากที่จะหาลำโพงอื่นที่จะมาเปรียบเทียบได้นะครับ นี้จะเกิดคำถามว่า ลำโพงบางยี่ห้อเองนั้นคือเขาใช้ tweeter กับ midrange นะครับที่ใช้ในลำโพง เอส สามสิบห้า เอ แต่ว่าทำรุ่นใหม่ออกมาเอง ที่ให้ราคามันถูกลงนะครับเสียง จะยังคงเหมือนรุ่น เอส สามสิบห้า เอ หรือเปล่าผมบอกว่าไม่เหมือนครับถึงแม้ว่าจะใช้ตัว tweeter midrange เดียวกันที่ใช้ในลำโพง เอส สามสิบห้า เอ ของตนเองนะครับอย่างของ Foncon นะครับ Foncon ก็จะมี เอส สามสิบห้า เอ ใช่ไหมครับแล้วก็ลำโพง Funcom คิว เจ็ด นะครับก็คือใช้ tweeter กับ midrange เนี่ย รุ่นเดียวตัวเดียวกันที่ใช้ในลำโพง Funcom เอส สามสิบห้า เอ นะครับแต่ว่าในของเสียงร้องหรือว่าเสียงดังเองไม่ได้เหมือนกับตัวลำโพง Funcom เอส สามสิบห้า เอ เลยนะครับเพราะนั่นคือ แต่ว่าข้อดีคือราคาก็คือแค่ถูกลงแต่มีบางอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับซึ่งว่าเราพอใจเราจะซื้อหรือเปล่านะครับถ้าถ้าเกิดว่า เรามองว่าลำโพงในห้องเดียวกันนะครับของผู้ผลิตเดียวกันนะครับถ้าเกิดมีทั้งลำโพง แอล เอส สามสิบห้า เอ ที่ได้ license จาก BBC นะครับกับลำโพงอีกรุ่นหนึ่งที่ใช้ tweeter กับ midrange เดียวกันที่ใช้ในลำโพง เอส สามสิบห้า เอ แล้วทำออกมาอีกรุ่นหนึ่งที่ราคาถูกกว่านะครับ แต่ว่าไม่ใช่ไม่ได้เรื่องของ license มีการปรับเปลี่ยนการออกแบบลำโพงใหม่เราก็ต้องดูว่าเราเราชอบหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดถามผมผมว่ามันไม่เหมือนกันนะครับเอาแค่เสียงเราก็ไม่ได้เหมือนกันกันอยู่แล้วนะครับผม ส่วนในเรื่องของขาตั้งลำโพงนะครับที่ผมมองว่าลำโพง BBC เอส สามสิบห้า เอ นะควรใช้ขาตั้ง High Mass นะครับ มีสองยี่ห้อนะครับที่ระบุเหมือนกันก็คือ Funcom นะครับกับเอ่อ Audio Space นะครับที่บอกว่าต้องใช้ขาตั้งที่เป็น High Mass นะครับส่วนยี่ห้ออื่นผมไม่ทราบนะครับแต่นั่นคือสิ่งที่เขาออกแบบมาคือเขาบอกมาอย่างนั้นนะครับแต่ว่า ในการใช้การจริงเราจะใช้ขาตั้ง High Mass หรือขาตั้งมนวาก็แล้วแต่เรานะครับแต่ว่าข้อดีของขาตั้ง High Mass คือบ้านเราเองอ่ะมีขาตั้งเหล็กขายเยอะแยะนะครับที่เป็นขาตั้งยี่สิบสี่ นิ้วนะครับแล้วก็ที่เป็น High Mass แล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพงมากผมมองว่าคือเมื่อเมื่อเปรียบเทียบกับลำโพงที่ ขาตั้งลำโพง ที่ออกแบบมาเฉพาะอย่างเช่นของ ตัว Translator นะครับก็ราคาก็แพงกว่ามากนะครับคือหลายหมื่นเป็นขาตั้งมานะครับหรือว่าขาตั้งที่ผมทำเองก็ไม่ถึงนะครับที่ผมให้ลูกค้าฟรีเพราะนั้นคือ ถ้าเกิดเรามีลำโพง BBC เอส สามสิบห้า เอ นะครับไม่ว่ายี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ลองดูว่าลองลองใช้ขาตั้ง เหล็กดูซึ่งผมว่าราคามันมันถูกมันไม่ได้แพงมากเราสามารถจะทดลองหรือว่าลองดูได้ว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ ส่วนระยะห่างนะครับผมก็บอกแล้วว่าผมมีลำโพง Funcom นะครับแล้วก็ Audio Space นะครับแล้วก็ Sterling นะครับที่เป็นลำโพง เอส สามสิบห้า เอ แล้วก็ลำโพง ฝั่งนี้ก็คือเป็นลำโพง BBC LS3/5a ที่เป็นโคลนนิ่งนะครับ ผมวางทุกคู่นะครับ เกินระยะ สอง เมตรทั้งหมดนะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกคือว่าโดยการดีไซน์เบื้องต้นนะครับเขาออกแบบมาอย่างนั้นผมก็ลองแล้วก็คือ ให้เสียงออกมาดีกว่า เพราะอย่าลืมว่าเรื่องของตัว ลำโพง BBC LS3/5a นะครับมีการจูนที่ความถี่ต่ำบางอย่างบางย่านนะครับเพราะนั่นคือ ความอวบอิ่มของเสียงร้องครับมันอวบอิ่มอยู่แล้ว มันไม่ได้บางอยู่แล้วนะครับ เพราะนั่นคือการที่เราวางห่างๆเองมันจะได้ความกระจ่างชัดของมิติอื่นตามมาด้วยนะครับนั่นคือใครจะวางหน้าตรงหรือวางอะไรขึ้นอยู่ที่ความพึงพอใจของแต่ละท่านนะครับผมบอกเสมอนะครับ แต่ว่าโดยการ concept design จากเขามานะครับ ก็คือออกมาเป็นอย่างนั้นนะครับ ส่วนการวาง ความห่างหรือการ tone in อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ในการไลฟ์ทางเพจนะครับว่า ลำโพง BBC LS3/5a นั้นคือ วางในคือควรจะฟังใน on axis ก็คือว่า tone in มาอย่างที่ตำแหน่งนั่งฟังนะครับ จะให้เสียงที่มันดีกว่านะครับ เสียงร้องจะชัดกว่า แล้วก็ มันมีอะไรหลายอย่างที่มัน detail ของเสียงออกมาเยอะกว่า ส่วนใครไม่ชอบจะวางหน้าตรงนั่นคือเป็นความพึงพอใจของแต่ละท่านนะครับ คือไม่ได้มีใคร ความพอใจนะไม่ให้มีใครผิดใครถูกนะครับ เราเป็นผู้ซื้อนะครับ เราเราฟังแบบไหนแล้วเราชอบถือว่าจบนะครับ คือไม่ได้ไม่ต้องมาอ่า คือไม่ต้องเอาของคนอื่นมาตัววัดว่าแบบนี้เรา set up ไม่ถูกหรือผิดนะครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ความพึงพอใจของเรานะครับ ว่าเราจะเซตลำโพงแบบไหนจะใช้ขาตั้งอะไรก็ได้นะครับ แต่ถ้าเรา ซื้อแล้วเราฟังแล้วเราชอบนะครับ ก็คือจบนะครับ ผมไม่ต้องสนใจ เสียงรอบข้างหรือว่าเสียงจบใครแล้วแต่ใครจะบอกว่าอย่างนี้ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ต้องสนใจ ถ้าเกิดว่าเราชอบนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็วันนี้ก็มาสรุป อีกครั้งหนึ่งครับในลำโพง BBC LS3/5a นะครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอบคุณมากครับ